คุณผู้ชมคะบอกเลยว่ารถถังจิตรเมืองนนท์ค่ะงานนี้ฟินสุดๆเลยนะคะคือฝันเขาเป็นจริงแล้วค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้มีการรับเสื้อพร้อมลายเซ็นจากเมสซี่นักบอลชื่อดังนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเหมือนกันค่ะเพราะว่าหนุ่มนักมวยชื่อดังเนี่ยมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ชื่อว่าธินกรศรีสวัสดิ์ค่ะระบุข้อความเหมือนกันนะคะบอกว่าฝันของผมสักวันผมจะไปยืนถ่ายรูปคู่กับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้แล้วเจอกันในวันข้างหน้าครับเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของเขามากๆเลยแน่นอนค่ะว่าทางด้านเพจขอบสนามค่ะเพจนี้ก็ออกมาเสริมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่ายัสซีนชูเอโกเนี่ยมีอาชีพเป็นบอดี้การ์ดของลีโอเนลเมสซี่ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยไปไหนมาไหนห่างจากกายของเมสซี่เลยเพราะนี่คือหน้าที่ที่เดวิดแบ็คแฮมเนี่ยสั่งเอาไว้นะคะซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบอดี้การ์ดของเมสซี่เนี่ยเป็นอดีตหน่วยซีลสหรัฐค่ะเขาก็มีการฝึกฝนมวยไทยเคยต่อย เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยนะคะชูเอโกเนี่ยชื่นชอบมวยไทยแล้วก็กลายเป็นแฟนคลับกีฬามวยไทยโดยปริยายเลยค่ะรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยเป็นแฟนคลับรถถังจิตรเมืองนนท์ด้วยนะคะซึ่งตัวรถถังเองค่ะก็มีชื่อเสียงที่สหรัฐอเมริกามากๆมากจนกลายเป็นว่าชูเอโกเนี่ยกลายเป็นแฟนคลับรถถังไปด้วยค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของชูเอโกเนี่ยคงได้สาธยายฝีมืออันเก่งกาจของรถถังนะคะแล้วก็สไตล์การชกอันดุเดือดของรถถังจนทำให้เมสซี่เนี่ยติดตามฝีมือของรถถังนะคะจนสุดท้ายแล้วค่ะเมสซี่เองเนี่ยก็มีการส่งเสื้อพร้อมข้อความถึงรถถังโดยตรงค่ะแล้วก็มีการเขียนใจความด้วยนะคะว่าให้เพื่อนถังเอ๊เป็นเสี่ยวกันแล้วคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าส่งมาให้ถึงที่เลยค่ะแฟนคลับก็จัดให้โดยแท้เลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ดีใจกับรถถังด้วยจริงๆค่ะ